โอเคทุกคนฮะได้ยินไหมฮะ วันนี้เนี่ยเห็นเรื่องอาถรรพ์แรงค์แพทไหม ถามว่ามันอาถรรพ์แรงค์แพทยังไงคือแบบ ผมพยายามดันขึ้นประมาณ 3-4 ตาแล้วมั้ง แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะพาไปดูประวัติการเล่นนะฮะ ทุกคนดูประวัติการเล่น นี่ชนะนี่ แล้วมันก็ล่วงโยๆเลยนะทุกคน คือแบบผมเห็นแล้วผมตึงตึงตึงก้านสมองจัดๆมันอาถรรพ์แรงแพทจริงๆทุกคนนะฮะ โอ้โหดาวขาดแค่ดาวเดียวอะ ผมลองเลือกไปแล้วกัน สักนิดนึงอะ เผื่อที่จะชนะชาวบ้านก็บ้าง ตานี้ชนะนี่โอ้โห คือแบบ <laughs> รู้สึกเหมือนถูกหวยนะฮะ จริงๆผมคิดอย่างนั้นเลย นะฮะ เห็นแล้วกลุ้มมาก จานกูอัพเลน แล้วใครเอาของซับ โอเคแปลว่าไม่มีไม่เป็นไร
มันไม่มีใครเอาของซับครับทุกคน ไม่มีนะไม่มี ไม่มีใครเอาของซับ
Was thinking about how it affects me when life goes upside down.
ซับก็มา
Now I figured it out. It isn't easy to change it all around. And all I know is that I keep you closer, closer to it all. And we should go, believe me, it gets better.
เอา 1,500 15,000 1,500 ตัวละ
We'll make it on our own. So I say, hey, we're going away for a while. And never look back, never look back. Hey, we're going away for a while.
โคป้า 89
Never look back.
ไม่ยอมแพ้ เรียบร้อยเอามากดยอมแพ้เองเหรอ เออดีวะเราแบบ ก็ไม่บ้าทุกคนเห็นไหมเนี่ยตามอย่างเงี้ย จะลองดูว่าแรงขึ้นไหมนี่แพทวีครับ สวยแบบสง่างาม ในที่สุดคลิปนี้เราก็ขึ้นแพทวีได้ทุกคน อาถรรพ์แพทวีมันมีจริงอ่ะ มีใครเป็นไหมไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ตอนขึ้นแรงคอนนะฮะหรือคอมก็ตาม มันเป็นหมดเลยฮะมันเริ่มเป็นตั้งแต่โกนะฮะจริงๆ รู้สึกช่วงนี้แรงโกมันตึงเหมือนคนแบบเริ่มแบบ ลดแรงตัวเองหรือว่ามาปั่น win rate อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะใช่นะ อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าซะส่วนใหญ่ เห็นไหม มารับรางวัลกันดีกว่าทุกคน แท้แด นี่รางวัลของเราเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็พอตัว ก็นะฮะทุกคน เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวไว้มาดูกันเนาะคลิปนี้ขำๆเล่นหนุกๆครับผม มันเป็นอาถรรพ์ผมอยากให้ทุกคนมาดูกันนะมีอะไรก็จะแชร์กันนะว่ามันจริงหรือแบบ หรือไม่จริงนะฮะที่มันเป็นอาถรรพ์การขึ้นแรงเนาะ ก็ฝากกันด้วยแล้วกันบ๊ายบายทุกคน
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.